ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องนี่ Channel อีกแล้ว เอ้ยสุรทีเชมงคล นี่ก็ค่ะก็คือพัสดุรีวิวด้วยแป๊บนึงนะ
ต้องรับให้หมด
คนนี้นะคะส่งแบบลงทะเบียนไปรษณีย์ไทยลงทะเบียนให้ นี่นะคะ ก็พัสดุจากน้องศิริลักษณ์เกษาใสนี่รับมาแล้วนะคะสกุชี่ปล่อย อันนี้ก็คือผู้รับคือนี้เอง รับมาแล้วเนอะ
เนี่ยเป็นไปเลย
นี่รีวิวด้วยจ้ารีวิวแน่นอนค่ะ นี่ไม่มีอะไรรีวิวพอดี เปิดเลยนะ นี่กลัวมันเละอ่ะขออนุญาตใช้ที่แกะนิดนึง อย่าแกะนะอานัท
ไม่ได้แกะบีบเล่น
น้องชาเจอร์
เฮ้ย
อย่าบีบในซองออกมาเลย โอ้ ของแถมแครอท
เออเอามา
แครอทอาจจะมีตำหนิเยอะแต่ขอบคุณนะคะสำหรับของแถม
น้องเอาแครอทมาฝาก
ขอบคุณมากๆ อันนี้คือที่นีสั่ง น้องเขาปล่อยถูกนะเนี่ย สโลด้วย
โอ้โห
5 บาท เนี่ย อันนี้ 3 บาท
โอ้โห
หรอ ไม่รู้ดิ
5 บาท
มือสองไง นี่นะคะแพนเค้กมือสองเหมือนกัน อันนี้นีรับนีซื้อเป็นมือสอง อันนี้จะเป็นไอ้นี่
เฮ้ย
อะไรอะ
คัพเค้ก
คล้ายๆชูชิคัพเค้กนี่ก็ไม่รู้นะคะสโลนะ เดี๋ยวนี้จะไปรีวิวแยกทุกชิ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวเข้าไปดูไดมอนด์อันนี้จบอ่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับของแถมหรือเปล่า น่าจะใช่นะ เพราะว่านี่สั่งมาแค่3 ชิ้น
อืม
แสดงว่านี่คือของแถมค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
ก็
อืมอืม
สำหรับน้องศิริลักษณ์นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับของแถมมากๆเลยนะคะ
อืมอืม
พี่ยังไม่มีเลย
อืมอืม
ขอบคุณมากจริงๆค่ะนี่พี่รีวิวแล้วนะ ได้รับของแล้วค่ะ ก็สำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเซอร์ที่เชมคนด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เฮ้ย